สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาชมสวนชมดอกไม้จ้ะเก็บสตรอเบอรี่กันเนาะจ้ะเนาะ ดูดอกไม้เถอะมันร้อนหลายจ้ะรดน้ำได้ก็ ไม่ไหวจ้ะเหี่ยวแล้วก็ เพลี้ยลงจ้ะ สู้ไม่ไหวแล้วเพลี้ยก็หลายหลายดำปิ๊ดปีเลย แล้วก็ น้ำก็จะแพงจ้ะ สงสัยค่าน้ำจะแพงแน่ๆเพราะว่าลุงน่ะ ลดยาทุกวันตั้งแต่ลุงขูดไอ้ยามอสออกฝนไม่ตกเนาะ ตกที่หนึ่งจ้ะแต่ตกไม่แรงเนาะ ว่าฉันไม่กล้ากินเลยเพลี้ยลงด้วยฉันชอบเก็บไปใส่กินกับสลัดแต่ว่าดู ดูเพลี้ย เอาไว้ดูสวยเอาน้องกันเดี๋ยวให้ลุงมาฉีดยาด้วย เพลี้ย ดู ฉันน่ะเดินสวนฉันไม่ใส่แว่นเพราะนั้นฉันไปใส่แว่นแล้วที่นี่ ไปเห็นที่ว่ากับ เออตรง ดอกมะลิเนาะดูว่าโอ้ยแกเอ้ย แกเอ้ยตูมันไม่ไหวดอกอากาศมัน ร้อนอย่างงี้ชิ้นนี่มันมาเร็วเนาะมันไม่กลัวอะไรเร็วไม่หนาวถ้าหนาวมันก็ตายอะเนาะ นี่มันไม่หนาวอะ มันร้อนมันก็มากันใหญ่เลย เราสู้มันไม่ไหวฉีด ได้ก็คือเก่าด้วยนี่ทำไมจะ สู้มันไหวเนาะ วาย ดอกไม้สวยฉัน <laughs> จะทำยังไงจะทำยังไง ถ่ายรูปจ้ะ มีสีแดงสีส้ม สีแดงสีส้ม ถ่ายรวมเนาะ ถ่ายรวม นี่นี่สีนี่ก็สวยเนาะ ว่า โอ้ยสู้มันไม่ไหว นี่ก็รดน้ำเมื่อกี้จ้ะเหี่ยวหลาย ว่าออกดอกก่อน โอ้ย หลายสีหลายแบบจ้ะ ขนาดลุ่มบับมันยังนั่นเลยน่ะเดี๋ยวกันเด้อให้ดูตรงตอนแรกว่าไม่โหลดเนาะนี่โหลดเด็ดกอหนึ่งกอหนึ่งไม่โหลด ไม่รู้อะไรชอบกินใบมัน เดี๋ยวมันใหญ่แล้วมันก็จะโหลดอยู่จ้ะเนาะ มีเพียไหมต้นนี่วะต้นใหญ่ๆ เนาะ อู้ใบสวยมากเลยน่ากินแทะ <laughs> พักหลายจะลูกเอามาให้จากที่ทำงานเต็มกินไม่ทัน ลูกทำงานร้านพัก เม็ดมันก็กินได้เลยจ้ะถ้าพอดอกมันแห้งไปมันก็เป็นเม็ดเนาะ มีไหมเนี่ย ยังไม่มีเม็ดนะ เนี่ย กินได้ทั้งเม็ดทั้งใบทั้งดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็นไหมปลูกเสร็จแล้วเพาะเม็ด นกมันก็ไม่รู้ว่านกหรืออะไรแหละมันก็กินยอดจนเหียนนดเนาะว่ารัดขึ้นมาใหม่มันก็กิน นี่ รัดมาใหม่มันก็กินนี่นี่คงจะไม่กินแหละมันไม่เห็นน่ะหรือว่ามันมีของกินเยอะเนาะ มีของกินหลายเนาะ ขึ้นแหละขึ้นแหละนี่คอยดูดอกมันจ้ะ หลายสีรวมกันเนาะไม่ใช่ยาตะกะเตนอย่ามาเก็บของฉันนะ <laughs> ว้าย สูเพียไว้ไหมนี่นะพี่น้องเอ้ยทิ้งดีแล้ววะ ลุงฉีดตั้งหลายรอบแล้วดูว่า ดูว่าลุมบับดูว่า แสดงว่าต้นนี้มันอร่อยจ้ะ ดู อือหือ ดู พวกอ่อนๆนั่นนะมันก็กินมันก็เกาะดูว่าว้ายดู นะ ว้าย ดูที่กอนี่มีไหมนี่ มีไหม มีเหมือนกันจ้ะ โอ้โห นี่ ดอกไม้ธรรมชาติจ้ะดู มีเหมือนกัน สู้มันไหวไหมนี่ เพียฉีดหลายรอบแล้วจ้ะ ว่าดำปีๆเลย จ้ะไปเดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันจ้ะสตรอเบอรี่ก็แห้งแล้งเหี่ยว <laughs> จะตายหมดละจ้ะ ฉันเก็บมาจากป่าจ้ะ นี่มันก็งอกขึ้นใหม่ทุกปีเนาะ สวยจ้ะ สวยมากๆเก็บทำชาได้ สตรอเบอรี่ฉันมันก็ เหี่ยวจ้ะนี่ แดดร้อนหลายรดน้ำได้ก็ไม่อยู่เลยจ้ะเหี่ยวด้วย นะ ฉันรดน้ำมันมันก็ ตายแบบว่า แดดมันร้อนจ้ะมันไม่ใช่ว่าเรารดน้ำก็ เออจะอยู่ได้จ้ะมันมันร้อนมันแบบแดดมันเผามันน่ะเนาะ นะ อันนี้ไม่บางต้นก็เหี่ยวจ้ะแต่ว่าเหี่ยวเหี่ยวหลายนั่นแหละเนาะ เอา ดูว่าใบ ใบโซนมันละจ้ะ นะ แถบนี่ตายหมดเลยเนาะ อยู่ตรงนี้นิดเดียวนี่ <laughs> โอ้ย ร้อนหลายว่าจะปล่อยทิ้งแหละพี่น้อง ปีนี้ปล่อยทิ้งแหละเนาะ ไม่ปลูกแหละเพราะว่าถ้าลดน้ำมันเปลืองจ้ะ ค่าน้ำแพงมากเราซื้อเขากินจะดีกว่าเนาะไปเก็บเอา ในสวนเขาเนาะ หนุนดูอะพักพวกหนุนเหมือนกันเนาะ จะรอดไหมตั้งแต่ปลูกฝนไม่ตกเนาะตกตกอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ตกตกค่อยค่อยจ้ะ ตกค่อยมาก ต้องเก็บจ้ะ เก็บเอาลูกที่มันสุกเนาะเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ทิ้งจ้ะ <laughs> นี่นี่นี่ยังไม่สุกนี่ยังไม่สุก โอ้ย เด็ดเอาทางควรจ้ะไม่ดึงเนาะ มันเหี่ยวจ้ะ บางลูกมันนุ่มแล้วก็เก็บไปเนาะ ถ้าไม่กินก็ อันนี้เป็นไรตูดยังไม่สุกเลย ตูดโดนน้ำ <laughs> เมื่อวานรดน้ำสองวันตูด เน่าเลยอ่ะ โอ้ยดูว่าแดดเผาดูเป็นสีดูเก็บไปเนาะ สุกแล้ว อันนี้ตูดเป็นไร แมงกินนี่ <laughs> เดี๋ยวก็เก็บไปทิ้งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปทิ้งถังขยะบนบ้านจ้ะ หรือว่าเลือกตรงนี้เลยเนาะเลือกทิ้งตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยเลือกกองก่อน ว้ายดู เน่านิดนึง ร้อนหลายเนาะ เหี่ยวจันนุ่มๆนะ อืม ลูกไม่สวยก็เอา โอ้ย เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เสียดายจังเลยเนาะ ปีนี้ แดดร้อนหลาย มันทนแดดไม่ไหวเอาลูกนี่ ลูกนี่เน่าตูดเดี๋ยวเอาไว้ข้างบนจะได้ไปทิ้งได้เนาะ จะได้เห็น <laughs> เอาไหมนี่เอาไหมนี่ เหี่ยวเหี่ยวเอาเลยจ้ะ ดู เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเอ้ย บนใหญ่แหละบนใหญ่แหละ <laughs> เราจับลูกมันมันก็นุ่มๆเร็วนะเนาะ ก็ต้นมันเหี่ยวเร็วด้วย <laughs> ไปเอาไปเก็บไปเถอะ มันเหี่ยวก็ทิ้งเนาะ เดี๋ยวตอนล่างล่างเราเด็ด ควนมันออกก็ เอาทิ้งเลือกออกทิ้ง เมื่อเช้านี่ เมื่อเช้าพาดูดอกเออมาค่ำดอกไม่ใช่เมื่อเช้าไปในเมืองกลับมาประมาณ สี่โมงเนาะ มาดูไอ้ ดอกไม้ข้างบนหน้าบ้านกันดอกไอ้ ดอกเออมะลิฝรั่งเนาะ เพียลงหลายหลายเดี๋ยวฉันจะพาไปดู ข้างโรงเก็บรถจ้ะ นี่เก็บเสร็จแล้วเนาะ เก็บเสร็จแล้วจ้ะ ได้เต็มถังประมาณสองกิโล